ครับนี่คือหนานเฉาเหว่ยนะครับ ที่เราจะนำไปทำเป็นยาสมุนไพร ช่วยลด น้ำตาลในเลือดหรือลดเบาหวานนะครับ การปลูกก็จะง่ายนะครับนี่ลำต้นจะเป็นลักษณะนี้ครับมีใบสีเขียวแล้วก็ เห็นไหมครับนี่มียอดอย่างนี้ครับใบสีเขียวลักษณะต้นปลูกง่ายครับอยู่ปลูกอยู่หน้าบ้านนะครับ ปลูกอยู่หน้าบ้านแล้วก็ ขั้นตอนการทำก็จะมีขั้นตอนต่อไปนี้นะครับอืมเราก็จะได้เห็นกันนะครับ มีขั้นตอนต่อไป ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับไปขอขอเข้ามาก็ได้ครับมีเยอะแยะนะครับ สรรพคุณทางยาก็จะช่วยลดเบาหวานลดความดันโลหิตแล้วก็ ช่วยลดไขมันในเลือดด้วยนะครับอ่าไปดูขั้นตอนการต่อไปนะครับ อ่าครับนี่คือใบหนานเฉาเหว่ยนะครับ อืมที่เราจะเอามา ทำการตากแดดแล้วก็ทำการเอาไป อบหรือไปคั่วให้มันแห้งนะครับเราจะตากไว้ประมาณสัก สามถึงห้าแดดนะครับหรือ สามสี่ วันห้าวันนี้แหละครับก็ทำการ เอาไปตากแดดก่อนนะครับนี่คือกิ่งชำที่เราเตรียมที่จะไปปลูกนะครับก็คือตัดเป็นท่อนๆแล้วก็เสียบลงไปนะครับ อ่าเตรียมเป็นท่อนๆแล้วก็เสียบนะครับปลูกง่ายครับดูแลง่ายแล้วก็เกิดง่ายด้วยประมาณสัก สามสี่ เดือนก็ได้ผลผลิตแล้วครับสี่ถึงห้าหกเดือนนะครับประมาณนี้สาม สี่ ห้า หกเออประมาณหกเดือนนะครับ ก็จะได้ผลผลิตนะครับ นี้ต่อไปก็ เราสามารถนำไป ตากแห้งนะครับแล้วก็เอาไป มาดูวิธีการตากแห้ง ก็คือเราจะ เวลาตากเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับตาก ใช้ไอ้นี้ไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปสิบห้าบาทก็มีขายนะครับเป็นเป็นเนี่ยผ้าเขียว เวลาตากก็สักประมาณสัก สามถึงห้า แดดนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะได้ใบกรอบๆเราจะเอาไป ทำการ เราก็จะทำการเอาไปคั่วนะครับคั่วหรือไปอบให้มันกรอบนะครับแล้วค่อยมาบดอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้ยจะมาถ่ายคลิปอยู่อีกมั้ง
อ่ามาดูนี่นี่สองมา อย่าขยับกล้องสิลูกเออส่องดูแน่นๆดูในกล้องดูในกล้องอ่า นี่ครับวิธีการคือเราจะไปคั่วนะครับใส่ในหม้อนะครับ ไปคั่วไปอบ ที่อบ ตามมา มาตามมาเร็วตามมา ตามมาตามมา
นี่
เอาอย่าเล่นสิลูกอย่าเล่นสิลูก อันนี้คือเราถ้าเราคั่วเสร็จมันก็จะ กรอบฟังเสียงนะครับเสียงกรอบ กรอบนะครับมันจะดังกรอบกรอบครับเห็นไหม คือคั่วเสร็จจะหอม อบอวนนะครับ กรอบนะครับ เราจะเอามาปั่นต่อนะครับใส่มือเย็นสั่นสิครับได้ยัง ยกขึ้นอีกเลยพี่ มันเห็นไหมนะ
อืม
ทำการหมุน
ระวังหมูเป็นน้ำนะ ระวังกลายเป็นน้ำ อืมเป็นน้ำใช่ไหม
อ่าพอเราบดเสร็จนะครับมันก็จะกลายเป็นผง อ้าวกลายเป็นผงนะครับนี่ ก็จะเป็นผงที่ละเอียดนะครับดูนี่ นี่เป็นผงที่ละเอียดนะครับแล้ว เราก็จะน้ำผึ้งมาใส่ อ่าโอเค
กินนม
หอมไหมหอมอ่ะ
พ่อเทให้หมดอันนี้ก็ต้องเทหมด
ไม่ต้องไม่ต้องเทอ่า กล้องมากล้องมานี่ ตามมาเออเราก็จะทำการปั่น
ตามให้มันหมดเลยเหรอครับ
ครับทำให้หมดเลยครับ
อือหือ มันขมเหรอ
ครับมันขมถ้าเราใส่น้ำผึ้งก็จะ ช่วยให้เรากินได้นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่ากินผสมน้ำล่ะ
กินผสมน้ำก็ได้แต่
ผสมน้ำนิด
ไอ้จ่อยนี่คืออะไรไอ้จ่อยเอ้ย
ๆไหน อ้าว อ๋อมันคือไฟ
อ่านี่คือน้ำผึ้งนะครับได้ยัง
ได้แล้ว
เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
อ้าวนี่คือน้ำผึ้งนะครับนี่น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งมาจากสวนจิตรลดาหรือว่าน้ำผึ้งที่เขาขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เราก็จะเอามาใส่กับหนานเฉาเหว่ยที่เราปั่นแล้วนะครับนี่อ่า เวลาใส่ก็ใส่ไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจใครครับใส่เข้าไปเลย อ่าแล้วเราก็เอามือคนนะครับเอามือ
หรือว่าเอาช้อนคนก็ได้
เอามือเรานี่แหละครับเพราะว่ามันจะได้เข้าง่ายนะครับนี่มือเราคนก่อน มันจะเข้ายากนะครับ ดูในกล้องนะดูในกล้อง มันจะเข้ายากเพราะว่ามันเป็นน้ำผึ้งที่มันเข้มข้นนะครับ เราอย่าไปซื้อน้ำผึ้งตามไอ้ที่คนเขาเดินมาขายนะครับที่เป็นขวดๆนะมันเป็นอาจจะไม่ไม่แท้นะครับ ให้เราไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามเซเว่นหรือตาม ทุกร้านนะครับเดี๋ยวค่าโฆษณาคิดทีหลังตอนนี้ยังไม่คิดค่าโฆษณา เป็นน้ำผึ้งแท้ๆครับใส่ลงไป ใส่ให้หมดเลยนะครับมีเยอะใส่เยอะมีน้อยใส่น้อยครับ ใส่ให้พอดีนะครับถ้ามันเหลวมากก็จะ ปั้นมันเป็นก้อน เป็นการคนคนอย่างนี้ครับคนคน คน มันก็จะได้เหนียว เอามือขยำเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ มือเราเองกินได้สบาย อืมก็จะเริ่มเหนียว อืมไปครับ คุณดูครับ พอเราไอ้ใส่น้ำผึ้งแล้วก็จะเกิดการเหนียวนะครับ กล้องมองลงมาด้วยครับ ดูด้วยเห็นไหมเห็นเนี่ยเห็นมือไหม
เห็น
จะเกิดการเหนียวเหนียวอย่างนี้นะครับ อย่าขยับบ่อยอย่าขยับบ่อย เกิดการเหนียวนะครับเราก็จะทำการมาปั้น เหนียวนะครับเห็นไหมครับมันจะเหนียวน้ำผึ้งใส่พอดีก็จะเกิดการแน่นแข็ง ให้เราทำการปั้นเป็นก้อนไว้นะครับปั้นเป็นก้อน อ่าปั้นเป็นก้อนก้อนอย่างนี้นะครับก้อนเท่านี้ ไม่ต้องก้อนใหญ่นะครับก้อนเล็กๆอืม อืม ปั้นเป็นก้อนเก็บไว้ ชึบหนึ่งก้อน
ทำไมพ่อไม่กินถ้าเกิดว่า อืมกินใส่อันนั้นได้ไหมอ่ะ ใส่น้ำกินกับน้ำ
ใส่น้ำไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำผึ้งจะเป็น
ไม่ใช่กินกับน้ำ
อ๋อกินได้ครับ
เกลือลงไปแล้วก็ กินกับน้ำไหม
มันจะเป็นผงที่ละเอียดนะครับเป็นผงที่ละเอียดแล้วก็ทำการปั้นเลยนะครับปั้นตอนนี้เลยนะครับ ปั้นเลยปั้น เป็นก้อนปั้น อืมปั้นเลยครับ อันนี้มองเห็นไหมเออนี่เราก็ ปั้น ถ้าอยากให้มันแข็งตัวก็ให้เราไปอบนะครับไปอบในตู้อบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสแล้วก็ทำการอบสักประมาณสักห้านาทีก็จะได้แล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเป็นเวลาประมาณห้า ห้านาทีถึงเจ็ดนาทีก็พอนะครับ
แล้วพ่อจะทำให้มันแข็งไหม
อืมแต่อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับเราผึ่งไว้ประมาณสัก หนึ่งวันนะครับมันก็จะแข็งตัวเองนะครับอืมประมาณหนึ่งวันแล้วก็ เอาไปไว้กินนะครับ กินก็ประมาณสักลูกสองลูกนี่นะครับต่อวันนะครับหลังอาหารตอนเย็นก็ได้ครับวันละครั้งก็พอนะครับประมาณลูกหรือสองลูกอ้าว นี่คือการทำหนานเฉาเหว่ยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์ด้านล่างด้วยแล้วก็ถ้า ไอเห็นว่ามีประโยชน์มีคุณค่าก็จะยังไงก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ มันจะช่วยลดเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดแล้วลดไขมันในร่างกายด้วยครับลดความดันลดไขมันแล้วก็ ลดเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ทำตามนะครับ ทำตามขั้นตอนนี้นะครับการปลูกการเอาไปปลูกหรือว่ายังไงก็ทำดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากครับอ่า